เปิด pre-order การ์ด promo แวนการ์ดบัดดี้ไฟฟอยแบบใหม่นะ มีทั้งการ์ดจากภาคแวนการ์ดโอเวอร์เดสนะ แล้วก็การ์ดเสริมของแวนการ์ดพรีเมียมนะคะ แล้วก็มี DVS 05 Oracle Think Tank Reverse มาด้วยกับเบอร์มิวดานะคะ แล้วก็บัดดี้ไฟนิวไดนะคะเอาไปเสริมกับโอเวอร์ไดก็ได้ รวมถึงแฟกก็อตค็อกรอบนี้มาเป็นแบบฟอยล์ด้านแฟกนะ ใครอยากได้ก็สั่งตอนนี้ pre-order ได้แล้วของจะมาประมาณสัปดาห์หน้านะคะ ประมาณวันพฤหัสเนาะมาดูกันทีละใบเลยกับดีไซน์เดวิลโมซีนก็เอาไปเสริมสายกรีดอนดาร์กสเตเลยอัศวินแห่งโชคชะตาคอเดรานะ อันนี้ก็เอาไปเสริมกับมาเจสตี้ลอร์ดบัสเตอร์คลีนสวิปดราก้อนนะก็ไปเสริมของดาร์กสเตทนะคะเมเทโอไกเซอร์สตีฟเน็ตของโนวาแกรปเปอร์มังกรสัพพปัญญาคาราโดริอุสเกรทเนเจอร์มังกรจักรพรรดิเจ้ายุทธมาเซรัสดราก้อนโนวาแกปเปอร์อันนี้เป็นเซตของ Oracle เอามาให้ดูแบบ skill เต็มๆกับเพเลติกแบทเทิลซิสเตอร์โฟเมดรีเวิร์สนะคะแบทเทิลซิสเตอร์มอคค่าแบทเทิลซิสเตอร์โคโคอาแล้วก็เป็นเซตของเบอร์มิวดากับดูโอเทมเทชันเรโตดูโอมินิฮาร์ดโรเน่และดูโอพิตตี้ฮอนอูรันนะแล้วก็เป็นของบัดดี้ไฟนิวไดนะคะกับระลึกถึงบ้านเกิดมาโซซิอัสนะคะของแมจิกเวอร์72เสาหลักจอมรันซาบิฟุคุโระคาตานะเวอร์นักรบกะโหลกจักรพรรดิมังกรแสวงหาแอสลูเดียนะคะก็มีให้เลือกเยอะมากเลยนะมีหลายแบบเลยใครอยากได้ก็สามารถ pre-order กันได้แล้วนะที่ VG card shop